สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่ในช่อง MyNameIsPupae วันนี้นะคะเราจะมาเล่น Bedwars กันค่ะ อาทิตย์นี้ฟรี Barbarian ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาเล่นในโหมดใหม่ก็คือ gun game ค่ะ นี่ จะสนุกแค่ไหนไปรอชมกันดีกว่า ขี้เกียจ spoil นี่ แล้วก็จะมีคอร์ส Technical Cross Technical มั้ง Technical Crossbow อยู่ แล้วเราก็ค่อนข้างวอกแวกไม่ได้ อุ๊ย ตก เจอเหยื่อแล้ว โอ๊ะ มีคนเล็งเราเหมือนกัน จึ๊บเอาคนนี้ คนนี้เลยง่ายๆ ไม่โดนอีก ไม่โดนอีก โอ๊ะ เกมโหมดนี้ยากเหมือนกันนะ เจอคน AFK แล้วมั้ง อัด AFK ก็ได้ อัดไม่ AFK ก็ได้ใครจะไปรู้ อุ๊ย จุ๊บ ปึ๊บ ตาย นี่ รัวรัว double kill นี่มันก็จะมี rank บอกด้วยว่าเราอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็อาวุธที่เราใช้ไปแล้ว ไม่ได้คนหนีได้ละโอ้โอ้ถ้าสมมติว่าเราตกหรือว่าเราฆ่าตัวเองก็จะย้อนไปหนึ่งอัน ย้อนไปอาวุธ โอ้อืมมานี่มานี่เอ้ายิงใส่ตัวเองพอเราได้คิวแล้วเราก็คิวตัวเอง โอ้ตกเราได้คิวไหมได้ รีบยิงก่อนที่จะเปลี่ยนอาวุธ เป็นตัวรอดที่ดีมากคน AFK เข้าไปแล้ว โอ เค ไปทำอะไรกัน อุ้ยโบบะ โบบะไปอัดก่อนสุดท้ายเพราะฉะนั้นต้องระวัง ไม่ เขาชนะไปแล้ว มันจะออโต้เข้าเกมต่อไปเอง ในการเกมโหมดนี่มันก็จะมีสิทธิ์เยอะมากเลยที่จะเจอคนคนเดิม เพราะว่าแบบ คือคนมันเล่นไม่มาก แล้วก็ไม่น้อย เหมือนเบสวาจะเล่นเยอะ ส่วนมากก็จะเจอคนเดิมๆ ส่วนมากก็จะเจอแบบคนใหม่ๆ แต่ส่วนน้อยก็จะเจอคนเดิมๆ โอ้จริง คนที่ชนะคราวที่แล้ว จำชื่อได้ อุ้ย คนนั้นได้คิวเยอะ โดนด้วย โดนแบบปาฏิหาริย์ อุ๊ตก ถ้าโดนคนอื่นตีตกมันจะไม่ดีเซ็ต นี่ นี่เลย เอ้าคนนั้นหาย ตกไหมได้คิวไหม <laughs> คนนี้มันแหละ กับ ไม่โดน ทำไมยิงไม่โดนสักทีเนี่ยไอคนเนี้ยไอคนเนี้ยไอคนเนี้ย แบกเหรอ คนมันเก่งมาก อ่ะนี่เพื่อนขอคิวหน่อย นุ spawn kill spawn kill สิ่งที่ง่ายที่สุดในโลก เกมนี้มันจะง่ายมากถ้าสมมติว่ามันมีคน AFK อุ้ยคนนี้มาแค่แค่น่ะ มันชื่อว่าอัมเบรียนะ อะ เอาจริง อุ้ยแหลกขึ้น มันก็ลงไปได้คิวได้อยู่แต่มันมีคนเล็งฉันแล้วโอ้ อย่างที่คิด ไปหาคิว ฮะมันได้โบบ้าบลาสเตอร์แล้วทุกคน ตก ขึ้นมาก่อนดีกว่า แล้วก็ยิง ฮะ ทำไมรู้สึกเหมือนแบบ เบคอนบอยได้ final kill เฮ้ย อัมเบียนชนะอีกแล้ว คราวหน้าจะได้เซิร์ฟเยอะเหมือน8 นาที เข้าเกม ไม่มีคนเดิมใช่ไหม โอเคเขาอย่างชั่ว เริ่มแล้ว มีคนตรงนี้ก่อนเลยโอ้ พลาดอะ โอเค โอ้คนนี้ไม่ได้คิวแล้วอะได้คิวเยอะเลย โดนอีก แล้วเนี่ยโดนอะ เราต้องมาหัวคนนี้ได้ไหม เอาคนนั้นนี่คนที่ตีข้ามกำแพง เฮ้ยโดน เอาทำไมเรายิงไม่โดน ทำไมเรายิงไม่โดนอ่ะ F F ฮะ F F อะไร อู้ double kill อีก แบคเหรอ คิวบายเมโลดี้ เฮ้ยแต่เราก็ได้คิวนะ2คิว เออคิวเดียวโอ้ อ๋อกลับมาเป็นแบล็คคลอเหมือนเดิม เอ้าต้องกลับมาเป็นไฟบอย คนนั้นได้ไหมไม่ได้ ตรงนั้น มัน โอ้ อันนั้นน่าจะไม่ที่หนึ่งก็ที่สอง จันนินจา คนใช้นั่นกันเยอะเลย ขอคนนี้ก่อน โอ้ โดนนะโดน <gasps> ตกเลย ได้คิวแบคลอ เอาผู้ชายคนนี้แหละโอ้ไม่เอาคนนี้ดีกว่า โอเคเขาเปลี่ยนใจ ไม่โดนเหรอ ยิงเยอะโอ้ โดนไหมไม่ อาวุธหาย จืบหนึ่งจืบ สองจืบ จืบ ยิง500ทีไม่โดนเลย โอ้เกือบตาย โดนคนเล็งอยู่นี่เอง แล้วคนคนนั้นก็ตาย ตกตอนหน้าตกตา มีคนได้โบบ้าแล้วอะ ถ้าเราได้คิวนี้จะได้เลดเบนแล้วหลังจากเลดเบนก็จะเป็นซองที่ดีมาก ขอบคุณ แต่เราต้องได้คิวก่อนคนคนนั้นอะไม่เราแพ้ อีกแล้ว โอเค ปึ้ง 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 อ้าว ครั้งที่7ไม่โดนครั้งสุดท้ายไม่โดน แล้วสองคนนั้นก็ตกไปทั้งคู่เลย ต้องระวังหลัก ยังไม่ทำพูดเลย คอยระวังหลังเป็นสิ่งที่ แย่ที่สุด เพราะเวลาระวังหลังมันก็จะไม่ระวังหน้าเพราะไม่ระวังหน้าคนก็จะมาจากข้างหน้ามันก็จะตาย ปึ๊บ คนที่จะเอาคน AFK เหรอ ฮะ โอ้ อู้ขอบคุณ โอ้ตาย ได้คิวไหมไม่ อ๋อเดินตก ตรงกลางไม่มีใครมา เขาแบบไปรอบๆกันหมดอะ มันก็จะวนๆอยู่เหมือนเดิม <gasps> อู้ ตามที่คิด เราได้คิวแต่เราไม่ได้อาวุธใหม่ คนที่คิดจะทำอะไรฮะ <laughs> คิดจะทำอะไร โอเคสามไม่ไหว ขอคนนี้เลย โอเคคนนี้ก็ได้คนนี้ก็ได้ ดีงานโก้ดี โอเคได้คิวได้คิว นี่ ไม่แล้ว โอเค อู้อู้จากข้างหลัง จากข้างหลัง จะโอ้ไม่ เมื่อกี้รู้กันเลย คือได้เราเป็นศูนย์แต่เรายังอยู่อะ มันแบบ 0.1 XP อะ มันคอมโบสองครั้งอะ แล้วไอ้คนข้างก็ชื่อแฮกเกอร์ด้วย แฮกเกอร์ไม่ใช่แฮกเกอร์แฮกเกอร์แล้วเขาสมควรที่จะต้องไปนรกพร้อมๆกับฉัน ใช่ ตามที่คิด โดนไหม โดน อ่ะเพื่อนเดเบต ขอบคุณ ฮะ มีคนได้เจ้าตัวสีทองตั้งแต่เมื่อไหร่อะ งั้นเอาเป็นว่าแค่นี้ก่อนดีกว่าสำหรับวันนี้นะคะ งั้น โอเค คาเล่น งั้นสำหรับวันนี้ขอพอแค่นี้นะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ